สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนะฮะ ที่บิ๊กจอร์สให้หน้า YouTube ไปครับเซลติกครับ สูงแรก หนึ่ง ลูกจบที่ หนึ่งศูนย์ นะฮะ ยกไปครับ และส่วนหน้า Facebook บิ๊กจอร์สนะครับ นี่ฮะ บิ๊กจอร์สให้ สาม คู่ครับ ไฮวิโดฟครับ วิสซอร์คาซ่านะครับ สูงแรก หนึ่ง ลูกนะฮะ จบที่ หนึ่งศูนย์ ทุกคู่ครับ ครึ่งแรกครับ ยกทุกคู่นะฮะ บิ๊กจอร์สแนะนำนะครับ ให้กด หนึ่ง ลูกไว้แล้วเราก็กด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตอนเตะ ผ่านไปสัก สิบ นาทีนะฮะ ถ้าเรามั่นใจว่าครึ่งแรกมีสกอร์แน่นอน รอกดย้ำครับ ครึ่งแรก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะ แต่ของบิ๊กจอร์สกดทิ้งมาเลยครับ หนึ่ง ลูก ยกหมดนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ วันนี้บิ๊กจอร์สมีบอลเด็ด หนึ่ง คู่มาแนะนำเพื่อนๆนะฮะ วันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับ นี่ฮะ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ คู่ระหว่างปอร์ติโมเนนเซ่ครับ พบปอร์โต้ครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองนะฮะ เรามาดูสถิติของสองทีมนี้กันครับ คู่นี้เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะครับ ปอร์โต้ไปเยือนครับ ชนะ สองหนึ่ง นะครับ ปอร์โต้ เรามาดูเจ้าบ้านก่อนนะครับ ปอร์ติโมเนนเซ่นะครับ สิบ นัดหลังสุดนะครับ ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง ครับ เขามีสูงแรกทั้งหมด เจ็ด เกมนะฮะ มี สาม เกมที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วเรามาดูทีมเยือนครับ ปอร์โต้ครับ นี่ฮะ ปอร์โต้นะครับ สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เกมครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับ มีสูงแรกทั้งหมด แปด เกมนะฮะ ปอร์โต้ คู่นี้นะครับ บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคา หนึ่ง ลูกนะครับ โอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไปได้สูงนะฮะ และบิ๊กจอร์สขอแนะนำกลุ่มหน่อยฮะ กลุ่มที่บิ๊กจอร์สนำบอล นำบาคาร่าทุกวันนะฮะ นี่ครับ กลุ่มนี้ครับ ยูฟ่าแปดแปดนะฮะ ปล่อยทีเด็ดประจำนี่ทุกวันครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนนะฮะ สนใจอยากเข้ากลุ่ม วี พี ของ Big Joss นะครับ แอดไลน์ Big Joss มาครับ ไลน์ Big Joss ก็นี่ฮะ J O W S underscore แปดสิบแปด ครับ ไลน์ส่วนตัว Big Joss นะครับ แอดไลน์มาครับ Big Joss ดึงเข้ากลุ่มนะฮะ สำหรับวันนี้ Big Joss ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้กับ Big Joss ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ